ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านครับ วันนี้ได้ข้าวโพดครับให้หมูกิน อ่า เป็นข้าวโพดที่ ขาย ที่เหลือจากตลาดนะครับก็เลยนำมาให้ หมูในเรากินนะครับ เพิ่นมักแห้งนะครับสำหรับข้าวโพดนะครับ มันจะมีความหวานคือกับข้นนะครับผม รสชาติหวานนะครับหวานมัน นะ ให้กินตัวนี้เพิ่งให้เป็นอาหาร แรงแล้วนะครับแล้วให้อาหาร เสริมคือข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ กินได้ทุก ขนาดครับตั้งแต่รุ่นน้อยไปฮอดรุ่นใหญ่ นะครับ ยำทั้งแกนเลยนะครับนี่ นี่ทั้งแกนเลยครับกินทั้งแกนเลย ตัวน้อยก็สิกินซาแน่กินที่ ตัวผู้กัดเศษออกคือสิเหลือเศษ ตัวน้อยจะได้กินนะครับ ประมาณ สองสาม เดือนนะครับแล้วก็ รุ่นสี่เดือนนะครับตัวนี้ สำหรับหมูป่าฟาร์มของผม ตัวนี้ค่อนข้างสิแฉะครับหมองให้อาหารแต่บ่เป็นหยังครับผม เฮามีพื้นที่ที่มันมันว่างนะครับ ให้หมูได้ มีพื้นที่ในการ ย่างเล่นนะครับคันแฉะนี่หมูบ่ใหญ่นะครับเพราะว่าผมเคยประสบปัญหากับ โรคต่างๆนะครับ มากับความแฉะนะครับ แต่ขันเฮาอยู่ให้เลี้ยงมีพื้นที่ที่มัน แห้งสินะครับ หมูสามารถเข้ามา ย่างเล่นหรือว่าพักผ่อนได้นะครับ บ่ได้นอนแช่น้ำนะครับ เวลากินนี่สิญาติกันในจักหน่อยครับผม ส่วนเวลานอนนี่สอนสองสอนสามหมดแล้วครับเวลามานอน รู้สึกว่าอบอุ่นแห้งนะครับช่วงตอนที่มานอน นะครับ ปีนี้ก็สบายใจแน่นะครับมี พื้นที่ให้ หมูได้หลบฝนนะครับแต่ เครียดกับนี่แหละครับต้นมะม่วงหิมพานต์นี่ครับ ยังบ่สามารถที่สิตัดได้ครับตอนนี้เพราะว่ามันเหนียวแห้ง คันลมมานี่ยานในคอกพังอยู่ครับผมว่านะ เราสิหาวิธี ตัดให้มันได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ามันล้มมานี่ คอก น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะหักนะครับ ผมถ่ายมันผุแล้วก็ลงมาแต่ก็ยังบ่ทันได้ ผุอยู่ครับ มันบ่ผุง่ายครับ เหนียวครับต้นมะม่วงหิมพานต์ ฝักข้าวโพดประมาณเกือบยี่สิบฝักนะครับเมื่อกี้เอาให้ลงไป ใส่เวลาบ่ถึงสามนาทีนะครับแต่ถ่ายคลิปมา นี่พี่น้องตัวนี้อ้วนแห้งครับพี่น้องผมว่ามันท้องแล้วครับตัวนี้ แล้วจักหน่อยก็ถ่าเวลาคลอดนะครับ ตัวนั้นกับตัวเมียนะครับ ขนฟูๆเลยครับ สายพันธุ์ดีแน่นอนครับผม ก็ตัวแม่นี่ครับจ่ายลูกดกครับ ยังต่ำอยู่ที่แปดตัวนะครับตัวนี้ จ่ายลูก สำหรับท่านใดมีหญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับสามารถโยนให้กินได้นะครับ ในช่วง แรกนะครับให้อาหารแล้ว ครับผมวันนี้ก็นำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งกำลังใจนะครับ มอบให้กันในการทำคลิปในครั้งต่อไปครับผม ขอบคุณครับ